วัดดอนเมืองครับ ทำบุญปีใหม่ครับผม วัดดอนเมือง ไปฝั่งโน้นก็กสบกสบ ส่วนถนนโน้นก็เป็น รถไฟลอยฟ้า รถไฟลอยฟ้า เดี๋ยวสักพักก็จะมีรถไฟลอยฟ้ามา ส่วนเส้นโน้นก็เป็นทางด่วน ทางด่วนลงไปทาง ไปรังสิต อันนี้ก็เป็นรถ รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าลอยฟ้าเขาเรียกรถไฟฟ้า เรียกว่าวัดดอนเมืองของเรา อันนี้ยังไม่มีรถ รถไฟมาเลยเนาะ น่าจะต้องรอสักพักหนึ่งน่าจะมี โอเคครับ ที่วัดดอนเขาจัด เขาจัดงาน
ครับสวัสดีครับวันนี้
เขาจัดงานปีใหม่ไหม
ยินดีต้อนรับสู่เออวัดดอนครับวัดดอนมา นี่ฮะจากจาน
อ๋องานปีใหม่ไหม
อ้าวมาดูไฟก่อนเร็ว
อ่ะ เอาไปเรื่อยไปเดิน
โอ้โอ
ไปเดินไป้ โอ้เดินไปเรื่อยดูไฟสวยงาม
อ่ะอ่ะลองมาดู
โอ้ไฟสวยงามมากเลยไฟ
มาได้เลยครับ
วัดดอนเมืองครับ
สวย
โอ้ไฟ
เห็นไหมสวยไหมสวย
เรา เดี๋ยวเราจะไปดูแค่ตรงนี้พอ
โอ
ตามศรัท้ธาเพื่อที่เราจะ
ไฟ
ข้างในก็
ได้
สวยงาม
สวย
ช่วยกันดูแลวัดวาอารามของเรา
โอ้
ครับยินดีครับยินดี
การที่เรามาฟังในการสวดบท
เฮ้ย ไม่ต้องเข้าไปเฮ้ย
นพเคราะห์หรือบทประจำวันเกิดนั้น
โอ้
ก็ถือว่าเป็นการเสริมดวงเสริมชะตาเสริมคุณภาพชีวิตของเรานะด้วยเริ่มต้นจากการตั้งสมาธิในการสว้ดโยมสามารถสวดตามได้นะโยมนะสวดไปพร้อมๆกับนะคณะสงฆ์วัดดอนเมืองของเรา
โอ
นะขอรายชื่อ
นงสวยสวย
นิ่มอยู่ไหน
เนาะ
ดูดินี่ก็สวย
สวยมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
ไฟสวยมากเลย
เราหันหลังดิหันหลังนี่ก็สวย
เออไฟสวยสวยสวย
โอ้สวย
นะก็เตรียมพร้อมนะโยมนะ
นี่ก็สวย
นะเตรียมพร้อมเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะป้าเดี๋ยวจะส่งสัญญาณนะให้ทราบ
พอดีครับ วันนี้ครับ ญาติโยมมา
อืม
ตั้งใจทำบุญนะฮะ
อืมไฟสวยงามมากเลยไฟเดี๋ยวขอดูไฟก่อน
เรื่องไฟก็สวยอยู่แล้ว
ขอดูไฟก่อนเนาะ
คนมาทำบุญก็มาฮะ
ขอดูไฟ
โอเคครับวันนี้วัดดอน ดูสิ สวยไหมสวย
อืม
ไก่อะ หาเรื่องขาย
เขากำลังจะเริ่มปีใหม่ ตอนนี้ขอดูไฟสวยงามก่อนวัดดอนครับ
เนี่ยฮะ นี่เขามีภาษาอังกฤษด้วย Welcome
ตอนนี้ เออ ตัวไหน
นี่ไง
โอเวฮัม
โอ้
อ๋อใช่ใช่
เขาเป็นคำเชิญชวนฮะ
อ๋อ อ๋อชเวนห้อมนี่เชิญชวนใช่ไหม
Welcome คือ Welcome คือเข้ามา
อ๋อ
Welcome แปลว่าเข้ามา
ใช่ อ๋อโอเคโอเค ไปทางเอ๊ะวัด นี้สร้างใหม่
Welcome to Thailand
นี่กำลังบูรณะใหม่ใช่ไหม
สวัสดีครับ
ฮะ
อันนี้กำลังสร้างบูรณะใหม่ฮะ
อ๋อบูรณะสังขรณ์
ก็คือแต่งต่อเพิ่มเติม
เป็นเป็นโบสถ์ใช่ไหม
เอ่อ
เมื่อพร้อมแล
วิหารครับฮะ
้ วในส่วนของการ
วิหาร
วิหาร
ครับ
สวด
ที่มา
วิหาร
บทนพ
บวชอะไรอยู่ใน
วิหาร
เคราะห์
นี้เลย
จะมีสี่ทาง
นะบทประจำวันเกิด
หนึ่งสองสามสี่
อ๋อ
ครับอันนี้วิหาร
นะก็ ญาติโยมเตรียมกระดาษไว้นะโยมนะนะเป็น บทประจำวันเกิดโยมสวดไปเลยนะตั้งแต่วันอาทิตย์นะ กี่จบกี่จบโยมก็จะเห็นพอถึง วันของเราเราก็ ไป
ก็ไม่เข้า
ตั้งจิตตั้งใจ นะทำบุญเอาปัจจัยปักนะที่
โอ้
พุ่มที่ได้เตรียมไว้ตรงไหนใกล้ๆก็ทำนะโยมนะนะก็เล็กๆน้อยๆ
บางคนศรัทธาก็นั่งกับพื้น
นะเมื่อพร้อมแล้วก็ขอเชิญคุณโยมเยาวณีเต๊ะใจนะเป็นตัวแทน
เอ๋
จุดเทียน นะประจำวันเกิดนะ
นี่มัน
ทั้งเจ็ดวันเลย
เจ้า
เขาจะจุด
นะจุดทีเดียว
ภาพใหญ่
ตรงไหนเขาจุดตรงไหน
เลย นะตรงหน้าเสาธง
ถ้า
จุดตรงไหน
นะก็อีกสักครู่หนึ่งก็
ฮะ
ให้ทุกคนตั้งจิตตั้งใจนะโยมนะอันนี้ถือว่าเป็นช่วงที่สอง
หน้าเสา เทียนจุดไฟ เดี๋ยวเราก็จะทำ
สวัสดีครับแม่แม่สวัสดีครับ
เออไม่เป็นไรสวัสดีครับสวัสดีครับ
โชคดีปีใหม่ครับ
ไฟเขาไฟสวยไฟ
โชคดีปีมังกรด้วย เอ๊ะ นี่มัน
วัดดอน
อ่าก็ขอทุกท่านตั้งจิตตั้งใจนะโยมนะ นะก็
ขอจะสงสัยลอง
ตามประจำวันเกิดของเราทั้งเจ็ดวัน นะเริ่มต้นนะด้วยการบูชา นะ พระรัตนตรัยร่วมกันนะในวันแรกก็คือพระประจำวันเกิดนะของวันอาทิตย์ นะก็เป็นปางถวายเนตรนะโยมนะลักษณะพระพุทธรูปนะพระพุทธรูปที่อยู่ใน พระอริยบทยืนนะลืมพระเนตรทั้งสองเพ่งไปข้างหน้านะพระหัตถ์ทั้งสองห้อยลงมาประสานกันอยู่ระหว่างพระ
อันนี้คือเปิดตา
พระเพลา นะแล้วก็ พระหัตถ์ขวานะซ้อนเลื่อมพระหัตถ์ซ้ายอยู่ในพระอาการสังวรทอดพระเนตรดูต้นพระศรีมหาโพธิ์นะก็ถือว่าเป็นวันแรก นะก็ขออธิบายความเป็นมาสักหน่อยหนึ่งนะเมื่อครั้งพระบรมศาสดาได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วนะก็ได้ประทับเสวยวิมุตติสุข
อ่ะ ไม่ทราบ
นะสุขอันเกิดจากความสงบอยู่ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์โยมเป็นระยะเวลาถึงเจ็ดวันจากนั้นได้เสด็จไปประทับยืนณที่กลางแจ้งทางทิศอีสานของต้นพระศรีมหาโพธิ์ทอดพระเนตรต้นพระศรีมหาโพธิ์โดยที่ไม่กระพริบพระเนตรเลยโยม
อ้าวโอ้ นี่แหละก็จะถวายเนตร
นะตลอดระยะเวลาเจ็ดวันนะซึ่งสถานที่ประทับยืนนั้นมีนามปรากฏว่าอนิมิตเจดีย์นะมาจนถึงปัจจุบันเป็นเหตุแห่งการสร้างพระพุทธรูปปางนี้เราเรียกว่าปางถวายเนตรนะนิยมสร้างเป็นพระพุทธรูปเพื่อสักการะบูชาประจำวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์
ถวายเนตร ถวายเนตร อันเรียกจริงถวายเนตร ยืนถวายเนตรอยู่ เอาเลย เท่าที่ได้เรียนมาอันนี้จริง
อ่านนิมนต์เลยครับ
ท่านยืนถวายเนตร พอละ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท
ไม่ต้องสวด
ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
มันได้ดังๆ
สัมมา สัมพุท ธัสสะ ชีวิตังยาวนิพพานังสรณัง คัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิสังฆังชี
แต่ส่วนนี้ถึงจะมีประทัดนะ สวดเสร็จจะมีประทัดใช่ไหม
ฮะ
วิตังยาวนิพพา
ถึงจะจุดประทัดเจ้า
จะจุดเมื่อไหร่เที่ยงคืนเนี่ย
นัง
เออ
คัจฉามิทุติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมัง ชีวิตังยาวนิพ สรณังคาจามิทุติยัมปิสังฆังชีวิตัง วนิพพานังสรณังคาจามิตติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคาจามิตติยัมปิธัม
นั่นนงขอตัวแป๊บนึง
เดี๋ยวไปด้วยกันเดี๋ยวไปด้วยกัน
มังชีวิตัง
เดี๋ยวไปด้วยกัน ไปไหน
สรณังคาจา
สูบุรี
เดี๋ยวไปด้วยกันเดี๋ยวไปด้วยกัน
มิต ติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคาจา
ไม่ต้องกันแล้ว
มิ จักขุมาเอกราชาหริสวรรโนปัทเวมภาโสตังตังนมาสามิหริสวรรณ
อ่าอันนี้เขาเรียกต้นสาระ
ปัทเวปภาสังตยาช
เวลามีลูกก็ควรจะเป็นลูกแท้ๆผมจะบอกให้อย่างหนึ่งต้นสาระหมายถึงว่า
ภกุสาพ ธรรมเม
ต้นที่พระเจ้าประสูติ
เต เม นะโมเตจะมังปะระยันตุนะมาตุพุทธา
ไปดูต้นสาระ ต้นสาระ เดี๋ยวไปแตะมาก แล้วดูหน่อย
มุตตานังนะโม
เป็นต้นที่ พระพุทธเจ้า
วิมุตติยาอิมังโส
ประสูติ พระพุทธเจ้าประสูติที่ต้นสาระ
ปริตังก
พระเจ้าประสูติต้นสาระ
ตวาโม
ตรัสรู้ใต้ต้นมหาสีมหาโพธิ์
จลติเอ สนาอเป
นี่คือแจ้งไว้ก่อนว่านี่คือต้นสาระ
ตยัญจักขุมาเอ
ใช่เวลานั่นจะเป็นลูก
ต้น
ชาหริสวันโน
เหรอ
ใช่ครับ
ปัทวีปภา
อันนี้เขาเรียกต้นสาระ เป็นต้นที่เจ้า
นะมาสามิห
ประสูติ ประสูติฮะ
ริสวันนังปัทเวปภาสังตยาช
นี่อะไร นี่อะไร
เอ๊ะนี่มัน
พุทธาวิหาเรมุลติงเยพรหมนาเว
อะไรวะ อันนี้
พุสาพธรรมเม
สติบอกพระเจ้าประสูติต้นนี้
เตเม
เขาเรียกต้นสาระ
นะโม เตจะมังปารยันตุนะมัตตุพุทธานังนะมัตตุโพธิญาณโมวิมุตตา
ต้นสาระอันนี้ต้นสาระ เป็นต้นที่พระพุทธเจ้าประสูติ แต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ที่ต้นใต้สีมหาโพธิ์
นังนะโม วิมุตติยา โสปริตังกตวา โลวาสมกาปยิติอุเทตยัญจากุมาเอกราชาหริสวันโนปัทวีปภาโสตัง ตังนะมาสามิหริสวรรณัง
ปทวี
ปภาสังตยาชคุตตาวิหเลมุทิวสังเยพรหมนาเวทคุสาปธัมเมเต
เมนะโมเต
จะมังปารยันตุนะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพ
ธิยา
นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยันจากคุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทเวปภาโสตังตังนะมาสามิหริสวรรณังปทเวปภาสังตยาชคุตาวิหาเล
มุรติงเยพระมนาเวทคุสาปธรรม
เมเตเมนะโมเต
จะมังปาลยันตุนะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยา
นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิ
มังโสปริ
ตังกตวาโมโรวาสมกปยติอุเทตยัน
จากคุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทเวปภา
โสตังตังนะมาสามิหริสวรรณัง
ปทเวปภาสังตยาชคุตตาวิหเรมุทิวสังเยพรหมนาเวท
คุสาปธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกตวาโม
โร
จลติเอสนาอเปตยันตาคุมาเอก
ราชา
หริสวรรณโนปทวิปปาโสตังตังนะมาสามิหริ
สวรรณัง
ปทวิปภาสังตยาชคุตตาวิหเรมุรติ